สวัสดีครับน้องภาค
สวัสดีครับ
ทุกคนเห็นหน้าน้องภาคไหมครับ อ่ะโอเคนะครับ อ่า พี่เอกให้แนะนำตัวก่อนครับ ชื่ออะไรยังไงทุกคนจะได้รู้จักครับ
สวัสดีครับชื่อภาคนะครับ
อายุเท่าไหร่ครับ เท่าไหร่นะ
อายุสามสิบสามสิบครับ
สามสิบแล้วนะครับนะครับ อันนี้เป็นรูปตัวเองก่อนกิน ตอนแรกน้ำหนักตัวอยู่ที่เท่าไหร่ครับ
เจ็ดสิบสองครับ
เจ็ดสิบสองกิโลกรัมนะครับ แล้วก็ตอนนี้กินสินค้ามานานแค่ไหนแล้ว
สามเดือนเต็มครับพี่ เข้าเข้าคอร์สสามเดือนเต็มครับ
ตอนนี้เข้าคอร์สมาสามเดือนแล้ว น้ำหนักที่ลดไปทั้งหมดเท่าไหร่ครับ
สิบโลพี่
สิบกิโลนะครับทุกคน
ตอนนี้อยู่หกสิบสอง
ตอนนี้เหลืออยู่เท่าไหร่นะ
หกสิบสองครับพี่
หกสิบสองกิโลกรัมนะครับ แล้วก็ด้วยความที่พี่เอกเห็นเราไม่ค่อยดูแลสุขภาพถูกไหม ปกติสูบบุหรี่ด้วยถูกต้องไหมครับ ปกติสูบสูบบุหรี่นี่คือสูบเยอะไหม
ถูกครับ วันหนึ่งเกือบซองครับพี่
เกือบซอง แล้วตอนนี้คือตั้งแต่กินสินค้ารู้สึกยังไงกับการสูบบุหรี่บ้าง สูบน้อยลงไหมครับ
น้อยลงน้อยลงครับ เหลือเหลือวันไม่เกินห้าตัว
มัน โอเค ก็คือเหมือนกับว่ามันไม่ค่อยอยากสูบถูกต้องไหมครับ
ใช่ใช่ใช่
อ่า พี่เอกรู้ได้ไงครับ พี่เคยสูบไหม ไม่เคยครับ อยากจะให้ฝากอะไรกับเพื่อนๆหน่อยที่เขาแบบกำลังจะเริ่มออนโปรแกรมหรือยังไม่เคยเข้าคอร์สจริงจัง อยากจะบอกอะไรกับเพื่อนๆครับ
ก็ น้ำหนักลดได้ครับก็ก็ถ้าจริงจังกับกับการลดน้ำหนักครับ
เห็นทุกคนเห็นหน้าภาคใช่ไหมครับ ทุกคน น้องภาคปรับปรับกล้องให้มันเห็นหน้าทั้งหมดหน่อยครับ ทุกคนครับ น้องภาคหล่อไหมครับ อ่า นะครับ
แป๊บนึงครับพี่
อ่า ได้ครับ ได้ครับ คือวันแรกที่พี่เอกเจอน้องภาคเนี่ย ดำกว่านี้อีกนะครับ ผิวขาวขึ้นไหมครับ
เป็นไง
ผิวขาวขึ้น หน้าใสขึ้น สุขภาพดีขึ้น หลุมสิวที่หน้าตื้นลงไหมครับ
เป็นเป็น
อ่า โอเคนะครับ ก็สุขภาพโดยรวมดีขึ้น สิ่งหนึ่งที่พี่เอกเห็นเราแล้วก็ตั้งใจมากๆ คือพอเราเริ่มเปลี่ยนตัวเอง รู้สึกยังไงบ้างกับการที่เราเปลี่ยนแปลงตัวเอง
ตื่นเต้นมากครับ
อ่า
โอ้
โอเคครับ ขอบมือน้องภาคนะครับ <laughs> โอเค ขอบคุณมากนะครับ สำหรับผลลัพธ์ในวันนี้ อ่า โอเค เยี่ยมมาก ขอบคุณครับ เนี่ย หลายๆคนบอกจริงเหรอ มันจะเกิดผลลัพธ์ได้จริงเหรอนะครับ อันนี้คือเป็นหนึ่งคนที่ เขาเปลี่ยนแปลงตัวเองแล้วก็เกิดผลลัพธ์นะครับ